พอสันเสกอะ
เมียจำจะได้
ไม่ไหวไง
ฮะ
ไม่ไหวแล้วไง
อีกคนนึงก็แก่แบบสาวญี่ปุ่น นี่ครับโอ้โห เออ
จ้า
เดินไม่ได้มอง
ยังไม่ได้ดูตามาตาเรือเลย โอ้ เนี่ย
เตรียมเครื่องประคบมาด้วย
ไปยาย นั่งให้เป็นที่เป็นทางเมียจ๋า ค่อยเพื่อน
ค่ะ
พอแก่แล้วดูไม่ได้เลยนะมึงสองคนเนี่ย อุ้ย
ตายแล้ว
ตกใจหมด
เออ
วางให้มันดีๆที่รองรองเท้าเนี่ย
เรียกว่า
อะไรไหม
มันใช่ที่วางไหมนะฮะ
อ้าว
เออที่นั่งเขา
เก็บเออให้มันเป็นที่เป็นทางอะไม่เรียบร้อยเลย ยาย
เอ๊ะ
ตาว่าเอาออกเธอว่า
เอาเอ๊ะ
แต่เขาจะคิดว่ากูเป็นพ่อพันธุ์วัวเนี่ย โหยานเลย
โอ้โห